การเสริมสร้างให้ชุมชนมีความสามารถที่จะดำเนินการสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยการตัดสินใจของตนเอง ผ่านการส่งเสริมการเกษตร ทำให้การมีส่วนร่วมและการเรียนรู้เป็นทั้งกระบวนการและเป้าหมายการทำงานของนักส่งเสริมการเกษตร ที่จะต้องมีอยู่อย่างต่อเนื่อง และเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานกับชุมชน เราจึงสรุปกระบวนการทำงานส่งเสริมการเกษตรกับชุมชน ออกเป็น 5 ขั้นตอนหลัก ซึ่งประกอบด้วย 1. การเรียนรู้ชุมชนที่หมายถึงการศึกษาบริบทของเป้าหมาย 2. การกำหนดเป้าหมายการพัฒนา เพื่อเป็นการกำหนดผลลัพธ์ที่ต้องการจะให้เกิดขึ้น 3. การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร เพื่อใช้กำหนดแนวทางหรือวิธีปฏิบัติ 4. การปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และสนับสนุนเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง และ 5. การวัดและประเมินผลการปฏิบัติงานที่ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในวงจรปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรกับชุมชน เพื่อวัดผลการดำเนินงานและนำข้อมูลไปพัฒนาต่อไป โดยผู้เรียนสามารถศึกษารายละเอียดของกระบวนการทำงานต่างๆ ในงานส่งเสริมการเกษตรได้ จากในเนื้อหาบทที่ 2 การเรียนรู้ชุมชน บทที่ 3 การกำหนดเป้าหมายการพัฒนา บทที่ 4 การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร บทที่ 5 การปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรกับเกษตรกร และบทที่ 6 การวัดและประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อให้เข้าใจจุดมุ่งหมาย หลักการดำเนินงาน วิธีการและเทคนิคในการดำเนินงาน ที่นักส่งเสริมการเกษตร สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน